สวัสดีค่ะทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำเมนูเปิดพิสดารค่ะกะเพราหนังวัวรสเด็ดค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เคยได้ยินแต่กะเพราหมูกะเพราไก่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้จะเป็นกะเพราหนังวัวรสเด็ดค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำหนังวัวสดๆค่ะที่มีขนนะคะนำไปเผาเผาแล้วก็ขูดขนออกนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาต้มถ้าหนังวัวแก่หน่อยนะคะก็จะใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะถ้าหนังวัวอ่อนหน่อยก็จะใช้เวลาต้มอยู่ที่สี่สิบนาทีค่ะต้มเสร็จแล้วก็จะนุ่มๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำผัดกะเพราหนังวัวรสเด็ดนะคะ หนังวัวนุ่มๆค่ะ รสชาติจัดจ้าน ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เป็นเมนูที่หากินได้ยากนะคะ เพราะว่าขั้นตอนในการทำหนังวัวเขาจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหนังวัวนะคะ ลองมาทำผัดกะเพราค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ